ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปทำเมนูผัดกะเพราด้วยค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
น้ำยาล้างรถแต่ว่ามันหมดแล้วหนูก็เลยไปหยิบมาจากตรงนั้นแล้วก็มาใส่น้ำนี่ปูของเราเราไปจับมาจากทะเลมา
ฮะ เราจะมาทำเมนูอะไร
มีปูหลายปูเลย มีตั้งสองปูนี่อยากถือนี่คือน้ำเรา
คลิปมาโอ้ยอย่ามาว่าดิฉันปัญญาอ่อนนะคะ คือไม่ได้ปัญญาอ่อนค่ะ
แค่มาเล่นเป็นเพื่อนน้องเฉยๆ
บอกเลยว่าวันนี้ร้อนมากเลยนะคะ วันนี้ก็จัดน้ำแข็งใสไปแล้วตั้ง3แก้ว แต่ก็ไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าเมื่อวานถ่ายให้ดูแล้ว ก็คือเล่นไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยนะคะ เล่นเหมือนย้อนวันวานเหมือนตัวเองไปเล่นสมัยประถมน่ะ ก็คือปกติก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะคะ ก็เล่นเป็นบางครั้งนะคะ เล่นเป็นเพื่อนน้อง ล่าสุดคือนางเดินไปหาของมาเพิ่มแล้วจ้า ปล่อยฉันนั่งเล่นอยู่คนเดียวกับกล้อง อ้าว สายมโนก็มานะจ๊ะ ไปเก็บต้นมะยมค่ะ เก็บทั้งใบ ดึงมาพลั่ว นึกว่าจะหักกันไปทั้งก้านแล้ว นึกว่าแม่สัตว์จะมาด่าฉันแล้ว พากันคิดว่าเป็นลูกเชอรี่น่ะ โอ้ยจริงๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เล่น
แล้วก็จะมารับบทเป็นคนล้างจานค่ะหม้อข้าวช่วงนี้นะคะ แนะนำให้อย่าหุงข้าวเยอะนะคะ เพราะว่ามันบูดเร็วมาก เพราะว่าถ้าเราหุงข้าวเยอะแล้วกินไม่หมดเนี่ย มันจะบูดเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก วันนี้ก็ 38 องศาเหมือนเดิมนะคะ จะแตะ 40 แล้วเนี่ย ก็ล้างไปเรื่อยๆนะคะ ชมคลิปยาวๆเลยจ้า กับการล้างจานคือว่าถ่ายจนจบเลยนะจ๊ะ คือช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรจะถ่ายนะคะ กว่าจะมานั่งตัดต่อกว่าจะมา ถ่ายให้ดู แล้วโทรศัพท์ก็คือเต็มง่ายมากจ้า ก็คือลงไม่กี่คลิปโทรศัพท์ก็เต็มแล้วจ้า กว่าจะบันทึกได้ก็คือใช้เวลาอยู่เนอะ คือเราก็จะล้างกระทะด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะผัดกะเพรานะคะ กินแต่เมนูนี้ไม่เบื่อเหรอ ตอนแรกว่าจะทำอาหารให้น้องกินด้วยนะคะ ก็จะทำลวกกุ้งหวานจ้า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ทำด้วยกันนะคะ เป็นคนชอบกินผัดกะเพรามากเลยนะคะ เหมือนทำเป็นอยู่เมนูเดียวน่ะ เพราะว่าทำบ่อยจนชินแล้ว จนอร่อยแล้ว เพราะว่า อาหารวิธีอื่นคือจำสูตรไม่ได้ก็ช่าง แต่ว่าผัดกะเพราคือจำได้จ้า เพราะว่ากินทุกวันเลยนะจ๊ะ ก็คือวันเว้นวัน จะว่าทุกอาทิตย์ก็ไม่ใช่ เพราะว่าตกอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งแล้วจ้า ถ้าไม่ซื้อกินก็ต้องทำเอาเองนะคะ จนน่าจะเป็นกะเพราเลยจ้า บอกว่าอากาศร้อนมากเลยนะจ๊ะ คือก๊อกน้ำที่เปิดมาครั้งแรกคือร้อนไม่ไหวจ้า เอามาม่ามาต้มสุกได้นะ
เราล้างด้วยน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ 1 น้ำนะคะ
จะมีคำถามมานะคะ ก็คือทำไมไม่ค่อยยิ้มเลย ทำไมไม่ค่อยเห็นยิ้มเลย ก็คือเป็นคนไม่ชอบยิ้มนะคะ ก็คือพยายามยิ้มให้แล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยชอบยิ้มเท่าไหร่นะคะ ก็เลยหน้าบูดๆนะ แต่ว่าก็จะเห็นยิ้มเป็นบางช่วงอยู่นะ พอล้างเสร็จก็จะเอาไปเก็บนะคะ มาทำอาหารกันค่ะ เริ่มจากต้มน้ำนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาลงไปนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่เราทำกินประจำเลยนะคะ แล้วก็กุ้งลงไปลวกนะคะ พอกุ้งสุกแล้วนะคะ ก็คือไม่กี่นาทีต่อมามันก็สุกเดือดแล้วนะคะ ก็จะปิดแก๊สแล้วก็ใช้ช้อนนะคะ ตักใส่ภาชนะเลยนะคะ
อันนี้ก็คือกุ้งลวกธรรมดาจ้า แต่ว่าที่เราใส่น้ำตาลกับน้ำปลาลงไปนะคะ จะเพิ่มให้กุ้งมีรสชาติกล่อมมากขึ้นจ้า อันนี้เราลวกให้น้องนะคะ ก็คือน้องก็หิวข้าวเหมือนกันค่ะ ยังไม่กินข้าวเลย อันนี้เราก็พยายามถามน้องนะว่าอร่อยไหม อร่อยไหม รู้ไหม น้องตอบมาแบบไหนคะ ยังไม่ได้กิน แกะกุ้งอยู่ก็คือนางจะแกะกุ้งให้หมดก่อนนะคะ นางถึงจะกินนะคะ ก็คือห่วงแต่เล่นนะคะ เล่นของเล่น เมื่อกี้ก็เล่นขายของกับเรานะคะ ถามว่าหิวข้าวยัง หิวข้าวยัง ก็ไม่พูดนะคะ จะบอกว่ายังไม่หิว ยังไม่หิวนะคะ เนี่ยนางกินแล้ว แต่พอทำให้กินแล้วกินจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ของชอบนาง ทำให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกินเองค่ะ เริ่มจากใส่พริกกระเทียมที่เราตำเหมือนเดิมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เหลืองสวยงามนะคะ แล้วก็จะใส่กุ้งปลาหมึกลงไปนะคะ อย่ามาดราม่าเรื่องใช้มือนะคะ ก็คือเราทำกินในครัวเรือนแล้วเราก็ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะผัดให้มันเข้ากันนะคะ แนะนำให้ใส่ปลาหมึกลงไปผัดก่อนกุ้งนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่คาวนะคะ ปลาหมึกจะได้สุกก่อนนะคะ แต่ว่าทำแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยรสดีนะคะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นซอสก็ได้นะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาล แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะ ขนาดยังไม่ได้ใส่ผักยังน่าอร่อย กะเพราพระเอกผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ที่เราใส่ผักทีหลังนะคะ ก็คือใส่ถั่วฝักยาวทีหลังพร้อมใบกะเพรา ก็คือเราอยากให้มันกรอบค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากให้นิ่มๆก็ใส่ตั้งแต่ช่วงแรกที่ผัดได้เลยนะคะ บอกเลยว่าน่าทานมากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ไปกินกับข้าวค่ะ